ສະບາຍດີ ສະບາຍດີບ່າວນຸ ມື້ນີ້ຊິພາໄປໃສນີ້?
โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับ
ສະບາຍດີບ່າວນ້ອຍ.
ບ່າວນ້ອຍກຳລັງແຕ່ງໜ້າພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ອອກ เดท
โอ้หล่อ
ออกเดท
กันแดด กันแดด ออกทะเล
ມື້ນີ້ບ່າວນ້ອຍແຕ່ງຕົວຫຼໍ່
ทุกคน
ทะเลทากันแดด.
ມື້ນີ້ຈັ່ງໃດບ່າວເອິກ ມື້ນີ້ຄືວ່າວາສະໜາດີແທ້ພວກເຮົາ.
ເປັນຈັ່ງໃດວ່າເສັ້ນທາງບ້ານເພິ່ນນີ້ຄືສະດວກສະบາຍແທ້ວະ?
ເອົາ ทางด่วน
ทางด่วนนี่บ่าวเอิกเอ้ย.
ໂອ້
ใช่ว่าจะได้
แต่ว่าจักแดนนี่ สี่ห้าแดนหมดเด้ บ่ได้มีอะไรลุกลุนน่ะ บ่ได้มีอะไร
ทางด่วนเมืองไทยนี่ ครับ ถ้ามีงัวนี่โดนเลยเด้
แม่น บ่ได้มีโตงัว โตเป็ด โตไก่ โตแบ้นี่มาหาย่างแถวนี้
สิพาไปไสนี่ มื้อนี้สิพาไปไสนี่
ไปชลบุรี
มี IFC เพิ่น
ใจดี
ครับพี่น้องเนาะ
FC ใจดี คนเก่าคนเดิมอีกแล้ว
ครับผม ขอบพระคุณเป็นหลายๆ เพิ่นพาไปเที่ยวทะเลพี่น้องมื้อนี้
ขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อเนาะ
เราบอกว่า
สุดยอด ของขวัญครับ
เราบอกว่าสิพาเที่ยวตั้งแต่วันเสาร์จนฮอดวันจันทร์พุ้นน่ะ
โอ้ มื้อนี้บ่าวน้อยคือว่าแต่งตัวหล่อพิเศษ แต่ว่ามื้อนี้
เฮาไปทะเลเด้ ไปทะเลเฮาต้องแต่ง ต้องใส่กันแดด
โอ้ แตงโมว่าจะใส่ครีมหยัง
เออ ครีมแตงโม
โอ้ จำบอกขนาดนี้เนาะ
ครับ
มื้อนี้เดี๋ยวบ่าวเอิกสิมาเห็นถนนทางด่วนทุกคน สิให้บ่าวเอิกรีวิวให้เบิ่งพี่น้องครับ ทางด่วนเมืองไทยเห็นแล้วแบบ โอ้โห อดใจบ่ไหวพี่น้อง ต้องรีวิวเนาะ
อดใจบ่ไหวเลย
แม่น เพราะว่ามันงามอีหลีครับพี่น้อง งาม งาม แล้วก็การเดินทางนี่บอกเลยว่านิ่มทุกคน บ่มีหลุมมีบ่อ บ่มีกระลุกกระลุนอย่างลุงบ้านบ่าวเอิกเว้าเด้ บ่าวเอิกไปรีวิวให้เพิ่นเบิ่ง บ่าวเอิก
โอเคครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลย
ครับผม โอ้ จะได้
ป้าพี่น้องเอ้ย เส้นทางด่วนประเทศไทยเนาะมื้อนี้ มีขีดกั้นรถอีกพี่น้อง บ่ให้รถชิดกันและใกล้กันเนาะ สีขาวนี่บ่แปลกใจดี วันนี้มาสี่คนเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเด้อพี่ชายคนไทยเนาะ ที่เพิ่นมาพามาเที่ยวเนาะครับพี่น้อง มากับบ่าวนุบ่าวน้อยมื้อนี้ มาสิไปไสเนี่ย ไปทะเลบ่ ไปทะเลบ่มื้อนี้ ไปทะเลเนาะ ก็คือว่าเห็นเส้นทางด่วนประเทศไทยเนาะครับพี่น้อง เห็นมันสวยมันงาม
ทางด่วน ก็เลยว่า หมายเลข 7
ทางด่วนหมายเลข 7 บ่
แม่น นี่แหละ เราจะมุ่งหน้าไปสู่ชลบุรี
มุ่งหน้าไปชลบุรีพี่น้อง
แม่น
วันนี้เราจะไปเกาะยอ ศรีราชา แล้วก็จะไปเล่นน้ำทะเลกันที่ระยอง
นี่ ระยองนะจ๊ะ
บุญวาสนาเราจริงๆ นะ แบบว่ามีคนพาไป
เชื่อบ่
ปกตินี่
เชื่อบ่ว่าครั้งแรกในชีวิตของบ่าวน้อยที่ได้เหยียบน้ำทะเล
แม่นๆ นี่ก็ครั้งแรกของบ่าวเอิกคือกันเนาะ
ไปแล้วก็กลับบ่
ไปบางแสนบ่
แม่น
ถ่ายคลิปแล้วก็มา มันค่ำเนาะ
นี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะพี่น้อง ประสบการณ์ของบ่าวเอิกเนาะ ที่จะไป เล่นน้ำทะเลครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกเป็นประสบการณ์
ไปดูกันว่าพี่น้องว่าสิได้เจอหรือบ่น้ำทะเลมื้อนี้เนาะ
สังเกตเลยบ่เอิก ทางด่วนเมืองไทย สังเกตอีหยังฮู้บ่
สังเกตหยังบ่
สังเกตสัญลักษณ์เส้นจราจรจะบ่มีลบเด็ดขาด ถนนก็จะบ่มีเก่า ถ้าถนนเก่าแม่นเจ้าหน้าที่ไทยโดนเลยเด้
ถ้าถนนเก่านี่บ่
เออ สังเกตเลย บ่มีถนนเก่า
เออ
เก่ารื้อใหม่ เก่ารื้อใหม่เลยทางด่วนนี่
คือแม่นเพิ่นเปลี่ยนเลยบ่ ถ้าเก่านี่
เซฟความปลอดภัย
โอ้
คือเก่าแม่นรื้อแล้วนะ
สุดยอด
เจ้าเบิ่งรถ เส้นจราจรบ่มีเก่าเลย บ่มีว่าเส้นใดสิลบ เส้นนี่แม่นใหม่เอี่ยม แม่นแบบเห็นชัดเจนเลย
ใหม่เลยเนาะ
เออ บ่ให้เกิดอุบัติเหตุ
โอ้
แล้วก็จะมีป้ายตลอดแนว ป้ายแต่ละอย่างนี่มีความหมายเด้
ป้ายจราจรนี่ว่าคือจังซี่นี่มีความหมายเบิดบ่นี่
ถ้าคนบ่มีใบขับขี่ สังเกตบ่ได้ป้ายคือหยังนี่ เห็นบ่ แต่ละเส้นแล่น 120 แล่น 101 เห็นบ่น่ะ เขาบอกเบิด
โอ้
เห็นบ่
อันนี้มันจุดพักรถก็มีบ่นี่บ่น้อย
จุดพักรถยังบ่มีจุดนี้
บ่
จุดนี้ยังบ่มีจุดพักรถ เพราะว่าเฮากำลังขึ้น โอ้ ไผสิพักรถไวแท้
โอ้
กำลังจะไปแล้วอยู่
กำลังขึ้นทางด่วนสิพักรถ
แต่ว่าทางหน้าสิมีเนาะ แต่ว่าป้ายมันบอกเตือนก่อนเนาะ
ไปใกล้ๆก็มี สิมีจุดพักรถ โอ้ สิมีห้องน้ำอีกเด้ ห้องน้ำอยู่ทางด่วน
ห้องน้ำอยู่ทางด่วนก็มีบ่นี่
โอ้ หรู หรู หรูส่ำโรงแรมพุ้นเด้
โอ้
ห้องน้ำหรูแบบ โอ้โห หอม ห้องน้ำติดแอร์เลย
โอ้
ทางด่วน ตอนแรกบ่าวน้อยคิดว่ารีสอร์ทเด้ห้องน้ำ จริงๆบ่แม่น นี่เห็นบ่ ทางด่วน
ฉะเชิงเทรา
มันมีแล้วตัวงัวตัวควายกันมาบ่
บ่มีเลยเนาะ คือว่าเนาะ ได้เห็นเด้อพี่น้อง เห็นงัวเนาะ แล่นตามทาง
เนาะ จะว่าเราฮู้ว่างัวมันเกิดอะไรจังใด เราเห็นกันอยู่ ถามกันว่าทางด่วนมันมีงัวแล้วว่าซั่น
ทางด่วนบ่มีงัวเด้อ ทางด่วน
โอ้ย ทางด่วนคือทางด่วนเด้ เปิดดีๆเด้
เห็นบ่ ทางด่วนจะมีรั้วนะ บอกเพิ่นแน่นะ จะมีรั้ว
รั้วกั้นเลย
กั้นรถนอกเข้า
ทางด่วนมีรั้วพี่น้อง
แม่น กั้นรถนอกเข้า
ตัวงัวตัวควาย
รถนอกก็เข้าบ่ได้
เมืองไทยบ่มีซ้ำนะ เพราะมันเป็น
นี่ป้ายหยังซะนี่บ่าวน้อยนี่
ฮะ
นี่ป้ายหยัง เวลาบ่
เด้ ป้ายบอก มีบอก มีบอกถนนอิหยังเบิดนี่ เห็นบ่นี่ ลดความเร็วนี่ 90 เห็นบ่ ก็บอกเบิด
โอ้
มีบอกเบิดเลยเด้ บ่าวน้อยก็บ่ได้รู้ดอก แต่อาศัยความจำ บ่าวน้อยก็บ่ได้รู้หลายดอก เพราะว่าบ่าวน้อยบ่เคยสอบใบขับขี่ ยอมรับไว้ตรงๆเลย แต่ว่าบ่าวน้อยอาศัยความจำ แบบว่า
ก็คือ
FC สอนแน่ เขาคอมเมนต์บอกแน่ เขาก็จำเอา
บัด 22 บวก 800 นี่มันหยัง จาก กม. 22 บวก
900 22 บวก 800 ก็เท่ากับ
แม่น
800 822
แบบไร
เอ้า
นี่ 23 บวก 100 นี่
ฮะ
23 บวก 100 กม. นี่
23 บวก 100
แม่น กม.
23 บวก 100 ก็แปลว่า 123 บอกง่ายๆเลย
แบบมีความหมายจะไดวะ
ต้องถามพี่เขา
เฮ้ยมีความหมายยังไงเนี่ย23
ต้องถามมัน
ไอ้
บวก600อย่างนี้กม
23 นี่คือตอนนี้เราอยู่กิโลเมตรที่23กับอีก 700เมตร
เออ
อ๋อ
อันนี้ก็กิโลเมตร 23กับ800เมตร
อ๋อ อ๋อระยะทาง
ทุกๆป้ายก็คือ
ครับระยะทาง
ห่างกัน 100เมตรใช่
อืม
แล้วไอ้ป้ายอันนู้นเขาก็จะบอกว่าไอ้จุดหมายแต่ละอันนะใช้เวลาจากตรงเนี้ยอีกกี่นาที
นี่
เราก็จะคำนวณได้ว่าเอ้ย
อ๋อ เวลา
เวลานี้เออประมาณนี้นะรถติดไม่ติดอะไรเงี้ย
ครับ
อ๋อ
ใช่เขาก็จะให้ข้อมูลเราคนขับรถ
โอ้ผมนี่สังเกตเนาะ ผมจะไม่ได้สังเกตขนาดนั้นนะผมสังเกตทุกอย่างเลยทุกคน
ว่า ว่า
สุดยอดสุดยอด
เบิ่งถนนเบิ่งถนนนี่เห็นเพิ่นลาดใหม่
โอ้เห็นบอกไม่เมื่อกี้นี้ครับ
โอ้ถนนใหม่ดีเนาะ
ใหม่เอี่ยมเลย
อาจจะสั่งสารสเด็จใหม่ๆเลย
บ่มีดอกเกิดอุบัติเหตุ
นี่เห็นบอกเห็นบอกทางนู้นไม่บอกมันจะสั่งใหม่เห็นบอกเออ
เห็นว่าถนนน่ะเพิ่นลาดใหม่เลยถ้ามันเก่าเพิ่นจะรื้อเฮ็ดใหม่เลยนี่เบิ่ง
นี่เห็นบอก นี่โอ้ยทุกคน
หาใหม่ก็คือสิอันนี้เลยเนาะโอ้ใหม่ดีเลยถนน
ใหม่บ่
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ใหม่ใหม่ใหม่
เห็นบอกมองไหนบดีมันถอนใหม่เลยสั่งใหม่เลย
รื้อใหม่เลย
เอ้ย
นี่เห็นบอกนี่ถนนใหม่เลยนี่ครับมาพี่น้อง
นี่เนี่ยบ่
สวยงามดีพี่น้องเอ้ย
แบบว่ามองไหนที่แบบมันหนาซ้อมมันก็ซ้อมเลย คือเห็นบอกนี่
นี่สิเข้าด่านเก็บเงิน
ปกติบ่เคยเห็นถนนเลนเดียวพี่น้องแต่ว่ามาเห็นไทยนี่โอ้สุดยอดอีหลีเนาะ
เข้าด่านเก็บเงินเลยเด้นี่
มีหลายเลน อันนี้มันด่านเก็บเงินบ่
อ้าวทางด่วนมันต้องมีเก็บเงิน แต่สิ่งที่บ่คือบ้านเฮาฮู้บ่อีหยัง
เสีย
โอ้แบบใด
บ่มีงัว บ่มีแบะ
โอ้
ทางด่วนบ้านเฮาเก็บเงินแต่ว่าไปมีงัวมีแบะ
อันนี้แพงไหมพี่เขาเอาคันหนึ่ง
ถ้าเราไปลงตรงนู้นประมาณ80อันนี้รับบัตรก่อนแล้วก็
อ๋อ
ไปดูว่า
ระยะทางเนาะ
เราลง
เก็บเงินปลายทาง
ไปทางใช่
โอ้มีเก็บเงินปลายทางอยู่บ่นี่
เอ้าเขาให้บัตรมานี่ เวลาเขาไปเช็คในคอมเขารู้เลยว่าจะเข้าด่านใด
ระยะทางเท่าไหร่
โอ
เออ้ ถ้าจะออกใกล้จะก็เสียหน่อยจะออกใกล้มันก็เสียแพงสินะ
ใช่
โอ้สิแปลกแล้วมาหน่อย
ฮะ
ทางไปปากซองเป็นทางด่วนว่าเออจะว่าแหละเอ้าปากซองก็เก็บเงินเด้
บ่
แม่นถ้าไปปากซองเก็บเงินเด้
ทางด่วนบ้านเจ้าเก็บเงินบ่เบิก
เก็บเก็บ
เก็บไปไส
ปากซองแม่นเนาะเก็บไปเป็นรถใหญ่เก็บบ่
เก็บไปไส
เก็บเก็บก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเก็บไปไสเนาะบ่ก็บ่ฮู้ข้อมูลคือกัน
นี่พักจุดพักรถให้มาเมื่อสักครู่น่ะ คือแบบเพิ่นสิมีเส้นทางให้พักรถแล้วเด้
โอ
มันเริ่มมาใกล้แล้วเด้
้
เห็นบ่ รถแล่นไวบ่
ไวๆ
บ่เอิกอัดคลิปแค่6 นาทีอ่ะแล่นมา20กว่ากิโลแล้ว
โอ้รถผีเพิ่นแรงอีหลีเนาะใส่วัดโบสถ์บ่ผีอะวัดโบสถ์บ่พี่
ทางด่วนก็ยังว่าเขาบ่ให้แล่นช้า
บ่ บ่
ทางด่วนเข้าใจไหมน้องรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไม่ได้นะ
เออ
เออ
ทางด่วนนี่คือไม่ให้วิ่งช้าเหรอ
เห็นบ่รถเห็นรถมอเตอร์ไซค์บ่ เห็นบ่
บ่เห็นเด้
เห็นรถไถบ่
รถไถก็บ่เห็นเด้
ไถแห้งแล้วแล้วรถไถแล้วครับทางด่วน
เป็นหยังรถไถเขาคือบ่แล่นอยู่ทางด่วนฮู้บ่
บ่ฮู้คือกันเนาะ
รถบ่มีทะเบียนเขาบ่ให้แล่นอยู่ทางหลวง
เกษตรกร
จะเห็นบ่ทะเบียนจะเห็นบ่ทะเบียนรถไถบ่ได้มีเด้ ป้ายทะเบียน
รถไม่ได้เสียอะไร
โอ้ก็คือรถไถรถอันนี้บ่ให้วิ่งเลยเนาะทางด่วนนี่เนาะ
รถใช้เกษตรกรไม่ได้เสียค่าผ่านทางเนี่ย
เอา รถไถนี่ซื้อแล้วแล้วแล้วเลยเดี๋ยวบ่มีไปต่อไม่พกผมเด้ มีบ่ไปต่อใบกลมๆ
คือบ้านเฮาอะนะก็บ่ได้เสียค่าภาษีค่าทางบ่ได้เสียค่าภาษีหยังใส่ในตรงไหนตรงหน้าจบ
ซื้อแล้วก็แล้วเลยได้บ่เอิก
<laughs> ไถหน้าจบ
อีหยังน่ะอีหยังน่ะรถยังน่ะ
มันยัง
อาจจะเป็นแกรดแกรด
คิดว่ารถถัง
โอ้ทางด่วน ความเร็ว
สุดยอดบ่เบิก
สุดยอดสุดยอดก็คือป้ายนี่มีตลอดเส้นทางเลยเนาะป้ายที่เพิ่นบอกนี่เนาะ
เอา มันก็ต้องละเอียดอ่อน มันต้องละเอียดทุกอย่าง
แบบเพิ่นใส่ใจดีเนาะ
เดี๋ยวแชร์บอกไปเบิ่งทางเส้นข้าวปุ้น
ประเทศไทย แบบไร
ใส่ใจทุกขั้นตอนทุกเม็ดเลย
นี่ออกต่างจังหวัดเลยได้บ่เอิก
นี่บ่เอิกสอบอีหลีมักอีหลีนี่ก็คือนี่ตัวเพิ่นขีดไว้นี่นะบ่ให้รถใกล้กันนี่นะ
ชอบยังเขาเกิดตอน
อ๋อเส้นจราจร
อ๋อ
แม่นๆ ก็คือตัวนี้นี่สิปลอดภัยหลายแม่นบ่อ้ายปลอดภัยเยอะเลย
ใช่
เส้นห่าง
เขากำหนดระยะห่างไว้
เส้นห่างเส้นห่าง
เดี๋ยวดูป้ายสีเหลืองนะเขาจริงๆเขาจะบอกว่า ให้มันห่างเนี่ย2 จุดต่อรถหนึ่งคันใช่ไหมแต่ว่า
อ๋อ อ๋อ
รถมันเยอะเนี่ยเห็นไหมป้ายเหลืองนี่นะ
เป็นสองเส้น
อ๋อ
เว้นสองแถบ
แต่เราแค่แถบเดียวเราก็พอละ
เป็นสองแถบ
มันเป็นแนะนำครับป้ายแนะนำ
เพื่อความปลอดภัยอะ
ใช่ครับ แล้วในความหมายของไอ้ป้ายเนี่ย30 บวก 500เนี่ย มันทำให้เรารู้ได้ว่าอย่างสมมติกรณีรถเราจอดเสียอยู่เนี่ยเราจะได้โทรหาเจ้าหน้าที่ได้ว่าเราอยู่ในตำแหน่งไหน
อ๋อ
เขาก็จะได้มาถูกใช่ไหมเพราะมันไม่มีอะไรสังเกตเลย
ใช่ๆ
เราก็บอกว่ารถเราเสียอยู่กมที่30 บวก 900ครับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
นะก็จะมีรถขวามือนะฝั่งนู้นเนี่ยอันนี้คือรถช่วยเหลือ
ครับ
โอ้รถช่วยเหลือก็มีด้วยเหรอพี่
นี่ครับ
โอ้
เราใช้ทางพิเศษแล้วเนี่ยพอเราโทรเจ้าหน้าที่เขาก็จะมา บริการฟรี
บริการฟรีอีก
ฟรีครับเพราะเราเสียตังค์มา
โอ้
เบิ่งโทรศัพท์โทรศัพท์น่ะเบิ่งมาโทรศัพท์ก็ถ่ายได้เบิ่งโทรศัพท์
ใช้ คนนี้เลย
ฟรีนะ ไว้โทรไว้ฉุกเฉิน
อันนี้รถเสีย มีอะไรเนาะเบอร์โทรศัพท์ฝากไว้อะ
ที่ตู้นี่ยกหูปุ๊บมันวิ่งเข้าไปที่ศูนย์เลย
ครับ
ใช่
ปัจจัยยกหูบ่
อันนี้หน้ายังหน้าเกลือเนี่ยดูพอป่าวะ
อันนี้อะไรนะ
บ่ปลาบ่กุ้งเด้นี่ บ่กุ้ง นี่ออกแถวบ่เออเคยอยู่เลยเด้นี่
ชลบุรีบ่
เออ
โอ้พี่น้อง
โอ้คือเร็วแต่ว่ามาทางนี้เนาะ10นาที
มาแล้วมาแล้ว
ชลบุรีบ้านเจ้าเด้บ้านเจ้าเคยอยู่
เนาะ
เมิกมากกับชลบุรีเลยเรื่องแรก หอบเงินมาหาเมีย
มองเลี้ยงกุ้งเลยนี่
เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา
มองที่เลี้ยงกุ้ง
โอ้หักดีครับ
แล้วเขตชลบุรี
ยอดสุดยอดเนาะ ตะกอนเพิ่น นี่หน้าพี่น้องบ้านเนี่ย
อ้าวหน้าเพิ่น
เริ่มเขียวแล้วออกเขียวแล้ว
บ่เออ บ่มีอะไรเด้ตึกสูงเด้อ
เข้าสู่ชลบุรีแล้วครับพี่น้องเนาะ
ออกนอกเลยเด้อ
เส้นทางด่วน โอ้ ก็โอเคเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดไสนี่บ่าวน้อย
ห้องน้ำ
ห้องน้ำบ่
แม่น
ได้ยินข่าวว่าห้องน้ำนี่เป็นจั่งใดว่าสะอาดหอมบ่เจ้าบ่าว
ติดแอร์พุ้นนะ
โอ้ ห้องน้ำประเทศไทยติดแอร์ครับพี่น้องเนาะ
ห้องน้ำอยู่ทางด่วน จริงๆ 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 ห้องน้ำอยู่ประเทศไทยนี่ติดแอร์ ติดแอร์ทุกห้องน้ำเลยแล้ว อยู่บริเวณห้างอยู่หยังนี่
ก็โอเคครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปทางด่วนประเทศไทยมื้อนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเฮาไปติดตามชม EP ต่อไปอีกพี่น้อง สิไปถ่ายห้องน้ำเนาะ ให้เบิ่งเนาะ ว่าสุดยอดส่ำใดพี่น้อง